สวัสดีค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมา unbox พัสดุกันนะคะ ทุกคนก็เราได้ทำการสั่งของตกแต่งห้องนะคะ มาจาก Shopee นะคะ ทุกคนก็จะมีแจกันมีดอกไม้นะคะ แล้วก็จะมีการ์ดติดฝาผนัง แล้วก็จะมีผ้าปูโต๊ะนะคะ ทุกคนก็กะว่าจะเอาไปตกแต่งห้องนะคะ ทุกคนก็เราซื้อมาในงบ สามร้อย บาทนะคะ ทุกคนรวมทุกอย่างแล้วเนี่ยไม่เกิน สามร้อย บาทอย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยว เราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรก็เราสั่งมาสองร้านนะคะ ทุกคนมีสองกล่องนะคะ ก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็น แจกันนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาบอกพิกัดด้วยนะคะ ว่าเราซื้อมาจากร้านไหนนะคะ ทุกคนก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแรกกันเลยนะคะ ทุกคนก็อันนี้จะเป็นมีดอกไม้แล้วก็มีหลายอย่างนะคะ ทุกคนร้านนี้เราสั่งมาหลายอย่างมาก รอของแค่สองวันก็ได้แล้วนะคะ ทุกคนวันสองวันก็ได้ของแล้วนะ เร็วมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยว ขอตัดก่อนนะคะ ทุกคน คือถ้ามันมีแบบเสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า บ้านอยู่ริมถนนนะคะ ก็แกะออกมาแล้วนี่ นี่นะคะทุกคน
ก็ของอย่างแรกจะเป็นผ้าปูโต๊ะนะคะ ทุกคนอันนี้เราซื้อมาไว้ปูโต๊ะนะคะ ก็จะเป็นสีขาวๆนะ เป็นผ้าแบบผ้ามันๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูทีหลังค่ะ อันนี้เราซื้อมา เจ็ดสิบ บาทนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดราคาของไว้ให้นะคะ อันนี้ เจ็ดสิบ บาทนะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็อันนี้เป็นเซตการ์ดนะคะ ทุกคนเป็นเซตนี้เลยเซตการ์ดนะคะ จะบอกว่าอันนี้น่ารักมากทุกคนมันจะเป็นแบบลายมินิมอลมากก็เดี๋ยวเราจะ
มาแกะให้ดูนะคะว่าลายข้างในว่าข้างในเนี่ยมีลายแบบไหนบ้างนะคะ ทุกคน อย่างสุดท้ายก็เป็นดอกทิวลิปนะคะ ทุกคนเราสั่งมาไว้แบบตกแต่งห้องนะคะ เราชอบดูแบบคลิป unbox ของ คนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ของคนไทยด้วยแล้วแบบ เขาก็แบบมีดอกทิวลิปแบบตกแต่งห้องแล้วมันน่ารักดีนะคะ ทุกคนนี่ ก็ซื้อมาสามดอกนะคะ ก็ดอกทิวลิปนะคะ ก็มันจะมีสองราคานะคะ ที่เราซื้อมาคือดอกละสามสิบสามบาท กับดอกละสามสิบห้าบาทนะคะ ทุกคนเขาห่อมาดีมากเลยนะ น้องน่ารักมากนะคะ ทุกคน สีแบบน่ารักมากเลยนะนี่ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ นี่สีน้องน่ารักมากเลยทุกคน อันนี้เป็นสีแบบ ส้มส้มเหลืองๆนะคะ อันนี้เป็นสีชมพู น่ารักมาก อันนี้สีขาวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะผ้าให้ดูนะคะ ทุกคน ผ้ามันจะเป็นแบบผ้ามันๆอะลื่นๆนิดนึงนะคะ เราสั่งมาแบบร้านเดียวกันเลยนะคะ จะเป็นผ้าแบบนี้นะคะทุกคนสีขาวๆ เอาไว้คลุมโต๊ะนะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแกะการ์ดให้ดูนะคะทุกคน
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะการ์ดกันนะคะทุกคน อันนี้เราซื้อมาติดผนังค่ะ คือเรามีสติกเกอร์ที่มันเป็นดวงๆกลมๆอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบหาซื้อการ์ดมานะคะ จะได้เอามาติด ก็อันนี้ก็จะเป็นใบแรกนะคะ เป็นประมาณนี้เลย เป็นดอกทิวลิปอย่างนี้นะคะ น่ารักมากทุกคน น่ารักจริง เป็นคำแบบนี้นะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ มันจะแบบมินิมอลสุดๆเลย นี่ทุกคนน่ารักมาก คือเขามีหลายลายมากเลยนะทุกคนร้านเนี้ย ไปหาแบบดูกันได้นะคะ นี่น่ารักมากทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะแจกันกันเลยนะคะ อันนี้เราซื้อมาใบละเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะทุกคน เขาห่อมาดีมากเลยอะ อาจจะแกะออกไหม ทุกคนเราหาทางแกะไม่เจอ อันนี้เราซื้อมาเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ทุกคนแจกันเขาห่อมาดีมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้เหมือนกันนะคะ ว่าสั่งมาจากร้านไหนนะคะทุกคน เราได้โปรค่าส่ง
ห้าบาทนะคะทุกคน จากปกตินะค่าส่งเนี่ยสี่สิบบาทนะคะสี่สิบห้าบาทนะคะทุกคน ก็ลดไปสี่สิบบาทนะคะ เหลือแค่ห้าบาทเท่านั้นนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวจะแกะ เขาห่อมาดีมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแจกันนะคะ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนแกะเสร็จนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็แกะได้แล้วนะคะ เขาห่อมาดีมาก ร้านนี้คือส่งของเร็วนะคะ แล้วก็ราคาถูก แล้วก็ห่อมาดีมากนะคะ ทุกคนยังเหลืออีกชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอแกะ กว่าจะแกะมาจากกล่องได้คือแบบ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราแกะน้องออกมาแล้วเท่านี้แล้วนะคะ ทุกคนนี่ ร้านห่อมาหนามากหนาแบบหนาจริงๆทุกคนร้านนี้คือแนะนำเลย ส่งของเร็ว ราคาถูก แล้วก็คือห่อดีมาก ส่งจากไทยนะคะทุกคนไม่ต้องรอ pre-order ทุกคนสวยมาก น้องเป็นโหลแบบนี้นะคะ เป็นแจกันนี่โหลพูดซะแจกันนะคะ ทุกคนอันนี้เราซื้อมาเจ็ดสิบห้าบาท เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ทุกคนใบละเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ เป็นแจกันของอีเกียด้วยนะทุกคนนี่ อ่ะ ไม่รู้ว่าแบบมันโฟกัสไหมนะคะ ทุกคนแต่ว่าเป็นของอีเกียนะคะ ทุกคนนี่ของอีเกียนะใบละเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ทุกคนค่าส่งห้าบาท แล้วคือแบบห่อมาดีมากทุกคนดีจริงๆร้านนี้คือแนะนำนะคะ ก็เราซื้อมาไว้ใส่ดอกทิวลิปนะคะ ทุกคนอย่างนี้เลย นี่น่ารักมากค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวส่วนในรายละเอียดแล้วก็ราคาของสินค้าทุกอย่างนะคะ ที่เราซื้อมาแล้วก็ชื่อร้านอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จะเขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะ ข้างๆ แล้วก็จะส่วนลิงก์ร้านเนี่ยเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ทุกคนก็ใครสนใจอยากซื้อนะก็ไปตามกันได้เลยนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่ชัยนาทอยู่นะคะ ทุกคนถ้าเรากลับไปปทุมเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปจัดห้องให้ดูนะคะ จัดแบบเป็นมุมเล็กๆให้ดูนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมนะคะ ก็อาจจะหาซื้อของเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นต์กันมาได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ